ZAAB TODAY
คุณผู้ชมฮะ เห็นภาพกว้างไปแล้วไม่ต้องบอกหรอกเป็นใคร ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ฮะ สวยวัน สวยคืน งานก็หนัก ออกพื้นที่ก็เยอะเยอะ ทำไมหน้าใส ขนาดนี้
พี่ก๊อฟโอ้โห
เอาแบบจัดเต็มมาต้องด็อกเตอร์บุ๋มไหม
พี่บุ๋มหันหน้าหนีเลย
ด็อกเตอร์บุ๋มไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บุ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณบุ๋ม สวยจริงๆคุณยิ่งผมเห็นคุณใกล้ๆ
ค่ะ อื้อหือ
ใจผมสะท้าน
ใจสะท้านได้อย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับบุ๋มเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็อย่างที่บอกไงว่าบุ๋มลงพื้นที่ตลอดและอย่างช่วงเดือนนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเมษาเป็นช่วงที่เราร้อนมากแต่ไหนที่ไหนได้สิ้นเดือนเมษาคิดว่าเจอความร้อนจะหมดสิ้นแล้ว
ค่ะ
ไม่
นี่เมื่อสักครู่อ่านข่าว
ร้อนหนักกว่าเดิม
ร้อนหนักกว่าเดิมอีกนะคะคุณผู้ชม่คุณผู้ชมยังต้องสู้ก็เรียกต่อสู้ฝ่าฟันกับความร้อนและแดดที่ร้อนจัดของเมืองไทยแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตัวนี้บุ๋มวิจัยร่วมกับ
ใช
Dr.JiLL มา5 ปีใช้คำนี้เลยนะคะใช้คำว่าดร.บุ๋มร่วมวิจัยกับ Dr.JiLL มา5 ปี
ครับ
เราได้ตัวนี้ค่ะนะคะ Dr.JiLL Advanced Anti-Melasma Cream ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นครีมทาฝ้า Dr.JiLL ค่ะตัวนี้ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแล้วก็บุ๋มเองใช้จริงนะคะขอการันตีด้วยชื่อเสียงเลยเพราะว่าอันนี้คือวิจัยเองจริงๆค่ะครบรอบ1 ปีของยอดขายเราขายได้มากกว่า1 ล้านหลอดแล้วนะคะแต่ก่อนบุ๋มเองก็เคยเป็นฝ้าค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มาจากการลงพื้นที่เนี่ยแหละค่ะไหนจะมีลูกนะคะอายุที่เพิ่มมากขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะแต่ทีนี้เนี่ยบุ๋มเองเนี่ยนะคะพอเราวิจัยมาเราก็ไปหาสารสกัดจากตัวหนึ่งนะคะซึ่งบุ๋มบินไปดูเองที่ฝรั่งเศสเลยค่ะตัวนี้เราชื่อกาตูไลสปอตไลท์นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะแพงมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นออร์แกนิกนะคะแต่เราก็ใส่เต็มโดส 3% ตามงานวิจัยเลยนะคะตัวนี้ได้รับรองจาก NSF มาแล้วด้วยนะคะทำไมถึงต้องใช้ตัวกาตูไลสปอตไลท์เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำค่ะและสามารถปรับสีผิวให้เรียบเนียนสม่ำเสมอนะคะและอย่างที่3เรายังไงก็ต้องเจอแดดมันช่วยป้องกันไม่ให้การเกิดซ้ำค่ะฟังโปรก่อนเลยนะคะเพราะตัวนี้หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็รอโปรโมชั่นตัวนี้ด้วยนะคะปกติ1หลอดนะคะอยู่ที่ 1,490 บาทแต่วันนี้บุ๋มให้ไปเลยเต็มๆ3หลอดแบบนี้3หลอดแบบนี้คุณฟังนะคะไม่เกิน 1,000 ค่ะไม่เกินแบงค์เทาค่ะนะคะแค่990เท่านั้นฟังไม่ผิดค่ะ3หลอดแบบนี้แค่990เท่านั้นนะคะแต่คุณต้องรีบ add ไลน์มาที่ @dr45 @dr45 นะคะ หรือ 02-114-6444 02-114-6444 โปรนี้เป็นโปรที่ไม่มีในรายการอื่นหลังจากนี้แล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลย ตัวนี้ใช้งานง่ายๆมากค่ะ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้ คุณผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าก่อนนอนหรือว่าจะตอนเช้าเนี่ยนะคะ ทาอย่างนี้เลยค่ะ ทาไปในจุดที่มีปัญหาหรือทาทั่วใบหน้าเพื่อความเรียบเนียนสม่ำเสมอนะคะ แวบเดียวคือซึมแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะ ซึมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งหน้าได้ทันที ออกแดดได้ทันที ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน วันแรกที่ใช้คุณจะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นค่ะ 14 วันผ่านไปนะคะ ผิวคุณจะดูกระจ่างใสมากขึ้น 28 วันผ่านไปนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำจะดูจางลง อันนี้คืองานวิจัยเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ และที่สำคัญนะคะในนี้ไม่มีสารอันตรายนะคะ ไม่มีปรอทไม่มีไฮโดรควิโนนนะคะ ไม่แสบไม่ลอกไม่เทานะคะ แล้วก็ไม่ลอกผิวของเราให้แดงด้วยนะคะ ไม่มีสารอันตราย ไม่มีการระคายเคืองต่อผิวมีเขาเรียกว่ามีตัวรับประกันจาก Green Leaf ด้วยเนี่ยนะคะ ตัวนี้คนท้องยังใช้ได้ค่ะ คนท้องใช้ได้เลยนะคะ ปกติย้ำอีกครั้งค่ะ 1 หลอด 1,490 บาท แต่บุ๋มให้อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม ฟังเลยนะคะ เต็มๆแบบนี้ 3 หลอดเลยค่ะ 3 หลอดแบบนี้นะคะ 990 เท่านั้น 990 เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่คุณต้องรีบ add ไลน์มาที่ @dr45 หรือ 02-114-6444 02-114-6444 นะคะ หรือตอนนี้ถ่ายรูปหน้าจอแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้ผิวใส ๆ แบบนี้คุณต้องฟัง นอกเหนือจากบุ๋มแล้วนะคะ มีดาราหลายคนที่ใช้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแอร์ภัณฑิรา ซึ่งน้องแอร์เนี่ยท้องอยู่นะคะ ตอนที่ทดลองใช้แต่คลอดมาแล้วขอโทษละค่ะ ฝ้าฮอร์โมนเฮ้อสู้เธอค่ะ ขอโทษนะเธอสู้กลับนะคะ คุณเบนพรชิตาคุณแม่ลูกสามแล้วเป็นไงตอนนี้สวยเช้งเลยนะคะ คุณชาคริตย้ำนามพระเอกชาวสวนของเราแต่หล่อมากขอโทษงานละครเพียบเลยค่ะ คุณอาร์ตพศุตม์นะคะ คุณชายหมูกรอบยืนอยู่หน้าเตา ผัดหน้าเตาร้อนๆนะคะ แล้วเป็นยังไงคะหล่อยังไงก็หล่ออย่างนั้น เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ดาราใช้คนทางบ้านก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณนอร่าคนนี้เนี่ยนะคะยืนเขาเรียกว่าใช้งานหน้าจอค่ะ แล้วก็ขับรถตากแดดเนี่ยนะคะมีฝ้าไม่เท่ากันสองด้านนะคะ พอใช้ไปแล้วเป็นยังไงดูค่ะ เราให้เห็นความจริงเลยนะคะ เป็นเรียกว่าจากคุณน้าเนี่ยกลายเป็นคุณพี่นะคะ เพราะว่าหน้ากระจ่างใสมากขึ้นอีกคนนึงนะคะ คุณแตนค่ะอายุ 50 ปีนะคะ คนนี้เป็นเจ้าของสวนผลไม้ดิฉันให้เห็นเคสของจริงเลยนะคะ หน้าจริง ๆ กับแสงจริง ๆ อย่างนี้เลยนะคะ พออายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดนแสงแดดจากในสวนด้วยเนี่ยฝ้ากระเป็นปื้นเลยค่ะ คนนี้เขาก็ใช้นะคะ แต่ปัจจุบันใช้แล้วเป็นยังไง ผิวยังแข็งแรงดีแล้วดูดีขึ้นด้วยค่ะ ให้เห็นกันจริง ๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม 3 นาทีสุดท้าย บุ๋มให้อย่างนี้เลย 3 นาทีสุดท้ายรีบโทรมาด่วนหมดแล้วหมดเลยนะคุณผู้ชมกับเวลานี้นะคะ ปกติ 1 หลอดเนี่ย 1,490 คุณไปดูในหน้าเน็ตหน้าโซเชียลได้เลย ดูรีวิวใน Facebook Google ได้เลยนะคะว่า ของเราเนี่ยเขาเรียกว่ารีวิวของเราเนี่ยมีแต่คนรีวิวดีๆทั้งนั้นเป็นล้านคน ใช้คำนี้เลยนะคะเป็นล้านคน เพราะว่าเราเปิดมานานนะเปิดตัวมาปีกว่าแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะดังนั้นนะคะไปดูกันได้เลย แต่ปกติ 1 หลอดเนี่ย 1,490 บาท นี่คือใช้ในนามของ Dr.JiLL เลยนะคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้ดิฉันให้ 3 หลอดเต็มๆแบบนี้ในราคาเพียงแค่ 990 เท่านั้น ซึ่งคุณผู้ชมสามารถซื้อในโปรนี้ได้เฉพาะในรายการนี้เท่านั้นนะคะ 993 หลอดเต็มๆแบบนี้ แต่คุณต้องรีบ add ไลน์มาค่ะ @dr45 @ddoc นะคะตัว R 45 หรือโทรยิงเบอร์เลยค่ะ 02 114 6444 02 114 6444 หรือเนี่ยเลยค่ะ หรือสามารถซื้อตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะคุณผู้ชม อยากให้ดูผิวหน้าดิฉันค่ะ คือบุ๋มเองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้มานานนะคะ จะมีบางส่วนนะคะที่เป็นฝ้าขึ้นเปื้อนๆอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ บางส่วนก็จะเป็นสีน้ำตาลจุดๆตามใต้ตาใต้หนกตรงโหนกแก้มอย่างนี้ บางจุดก็จะเป็นแบบมีจุดแดงๆเกิดขึ้น สีผิวของเรามันไม่มีการสม่ำเสมอค่ะ แต่เราจะใช้อะไรที่จะทำให้ปลอดภัย ไม่แสบ ไม่ลอก ไม่แดง แล้วก็ไม่ทำลายผิวของเราด้วยนะคะ นี่คือสารสกัดที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วผ่านการวิจัยมาจริง ๆ มีใบการันตีทุกอย่าง ดิฉันเนี่ยกว่าจะผ่านวิจัยตรงนี้มาได้ 5 ปีเลยนะคุณผู้ชม ดังนั้น ซื้อเถอะค่ะ ใช้คำนี้เลยนะ เพราะว่าทำแบบโอ้โหเอาชื่อตัวเอง
ครับ
เอางานตัวเองเนี่ยไปทำกันกับตรงนี้เนี่ยจนได้ตัวนี้ออกมาเนี่ยนะคะ แล้วก็ได้ผลที่ดีมากๆเลย ดังนั้นอยากให้ซื้อให้ลองใช้กันค่ะ ตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ ปกติหลอดหนึ่ง1,490 เพราะว่าเรานำสารสกัดจากต่างประเทศเข้ามาเลยนะคุณผู้ชมนะ แต่ 1 นาทีสุดท้าย 3 หลอดแบบนี้เพียงแค่ 990 เท่านั้น 990 เท่านั้นจัดส่งฟรีแล้วด้วยนะคุณผู้ชม รีบโทรมาโดยด่วน 02 114 6444 02 114 6444 หรือที่ Line @dr45 นะคะ Line @dr45 สามารถสอบถามได้เลยว่าผิวแบบนี้ใช้ได้ไหม ผิวแบบนี้ใช้ได้ไหม คนเป็นสิวก็ใช้ได้นะคะ ไม่มีการอุดตันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ยังไงสแกนหน้าจอได้โดยด่วนเลยนะคะ 02 114 6444 02 114 6444 หรือที่ Line @dr45 3 หลอดแบบนี้เพียงแค่ 990 เท่านั้นใช้เถอะค่ะ หลายคนนะคะเป็นจุดแดงๆตรงคอตรงนี้นะคะ เพราะว่าโดนแดดด้วยเนาะคนไทยเนาะเราอยู่แดดเมืองไทยตรงนี้ทาตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะราคานี้ยังไงก็คุ้มค่ะ ใช้ได้ทั้งบ้านเลยนะคะ 02 114 6444 02 114 6444 หรือที่ Line @dr45 อยากมีผิวสวยแบบนี้ทะลุหน้าร้อน คุณต้องใช้นี่ค่ะ Dr.JiLL Advanced Anti Melasma Cream ค่ะ
โอ้โฮ
คุณผู้ชมอย่ารอช้านะผมบอกเลยคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ค่ะ ค่ะ
นะ 02 114
114 6444 ค่ะ
02
114 6444 ค่ะ
อย่าได้รอช้ารีบโทรด่วนขอบคุณมากครับคุณ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
บุ๋ม
พี่บุ๋มค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่นะฮะ 02
เดี๋ยวเราพักค่ะ
114 6444 ค่ะ
เฉียบขาด
เย้